Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้ JK.TV นะครับผมอยู่กับโปรเจกต์
Let's go Pokemon ค่ะ
อ้าวเจ๊หาย
อ่ะหาย
<laughs> บินบินบินมาบินมา
ไปนะ
<chuckles>
เดี๋ยวก็ห่างหาย
เฮ้ยเธอเดี๋ ยวดูตัว
ไปนานใช่ไหมโปรเจกต์นี้
เขียวๆข้างๆนี่ดีๆนะ
ใช่ใช่ห่างหายไปนานไหนทำไมหรอมันทำอะไรหรอ
แต่สภาพว่าจะเป็นเบบีดเว้ย
ยังไง
เฮ้ย
รอ
หรอ
ทำไมพีตัวเป็นใหญ่จังวะ
ฮะอะไรใหญ่
บังเราเลยนะดูดิ
อยู่ข้างล่าง
เออทำไมนายตัวใหญ่
โดนไฟอ่ะมันท้าเราไฟอ่ะ
พี่ทำไมต้องอยู่ข้างหลังด้วย
โอ้ย ท้าเราไฟอ่ะ
นี
เอ้ย่
นกน่ารักมากเลยนะคะ พี่ขวัญไปโดของพี่เต้มา <laughs>
ใช่พี่ขวัญ
นี่เอานี่ไปกิน
พี่
ไหน
on attack
เต้ไปจับมาที่ไหนหรอ
ชนมัน
ผมไปจับตรงป่าด้านนู้นมาเนี่ยสวยงามมากบอกเลยมันมีหลายตัว
อ๋อ น่ารักน่ารักมาก ใช่
ชนมันอีเรียบร้อยฮะตายแบบ
หน้าตามันน่ารักมากเหมาะกับพี่ขวัญสุดๆ ดูดิ
อ้าวไอ้เขียวนั้นมันยังไม่ทันได้หมดเลยไอ้เต้เรียกกลับไปแล้ว
ขนมันปุยปุย
วันนี้เราจะทำอะไรกันเหรอคะ
วันนี้เราจะไปสร้างพื้นลอยน้ำฮะเพื่อเราจะได้แบบเผื่อเจอใครลงใครริวนะเราต้องหาแบบพื้นที่ติดทะเลฮะ
อ๋อ
โอเค
โอเคป่ะ งั้น
เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอเซตบ้านตรงนี้ก่อนนะครับผมลืมเซตบ้านตรงนี้
<chuckles>
เซ็ตด้วยเซ็ตด้วย
ค่ะเซตเลยค่ะ ใครยังไม่ได้เซตบ้านเซตเลยค่ะ
โอ้ย
โอเคไปพี่ขวัญเราบินไปทิ้ง JK ไว้นั่นแหละ
ปาปา JK เขาก็มีตัวนก ทำไมเขาจะไม่มีใช่ไหม
ตัวเจ๊มันน่ารักมากเลยผมอยาก จับปากมันแล้วเอาขนมาทำเป็นที่นอนจังเลย
No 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 มันฟูฟ่องดีไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
โอเคงั้นก็แยกกันหา
เด้ อเด้อเด้ออ๋อแยกกันหาเหรอ
ได้ หาเจกันหา
ใช่แล้ว
แต่นะถ้าเจอตัวเท่ๆก็จับแม่มเลยนะ
มีงูยักษ์ค่ะ มีงูยักษ์ค่ะ
ไปเจอแต่ตัวปกติเนาะ
ใช่ใช่หาแบบพวกโปเกมอนเทพยากมากเลยอ่ะ สวัสดีใครน่ะ ชุดแดงๆ JK นี่หว่า
แต่เราไม่จับแล้วกัน
สไตล์นี่คือตั๊กแตนเขียวๆนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตะกะแตนยุงอยู่ใช่ไหมพี่ขวัญลองดิ
ผูกโบทัดดอกจำปาโอ้โอ้ตั๊กแตนยงยง
เต้เกลียดตอนพี่ขวัญร้องเพลงไหมโคตรห่า
โคตรเกลียดอะ
<laughs> ดอกจำปา
ต้องร้องเพลงนี้เจ๊ไฟ
เฮ้ยเต้เราเจอแล้ว
อย่ามาเล่นกับไฟ
อย่ามาเล่นกับไฟ
เราเจอแล้ว
ให้ระวังเอาไว้
ให้ระวังเอาไว้
เจอแล้วเหรอ
ไอ้พี่สนใจกูเราเจอแล้ว
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปหา
ไหนวะเจออะไรวะ โอ้โหใต้น้ำมีตัวอะไรเต็มเลยวะ
เขาเจออะไรอ่ะเขาเจอ
ว้า เลิฟพัดเลิฟพัดเลิฟพัดที่รักของเราอีกแล้วเราจะจับเลิฟพัด
อะไรอ่ะ
ตรงไหนวะ
ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะเอ้ยเขาเจอควาย เอ้ยกระทิง
ไอ้ควาย
กระทิงเปล่าวะ
โอ้ยเลิฟพัดมันหนีกูหมดเลยอ่ะ
ปลาบอล ไอ้หนูเข้ามาไอ้หน
โหใต้น้ำแม่งสัตว์น้ำเต็มเลยอะ
ู เอาไอ้หนูว้าย
เลิฟพัด
เจ๊อยู่ไหน
ไอ้หนูอย่า
เว้ยแล้ว
วะเนี่ย
ดื้อสิ
มันจับยากอ่ะเลิฟพัดอ่ะจับยากอ่
โอ้
กระทิงเข้ามา
ะ เลิฟพัดเลิฟพัด
กระทิงเอ้า
เลิฟพัดมันว่ายน้ำหนีอ่ะ
น่าสงสารเขานะครับโอ้โห
กระทิง
เลอพัดมาหาพ่อหน่อยเลอพัด
นู่นตรงนู้นตัวนึงอะ
มาไฟกับพี่หน่อยไอ้น้องอ้าวทำไมมันเถื่อนจังวะ
มันกากอะตัวนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรใหญ่ๆวะ
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ในน้ำอ่ะเฮ้ยอยู่บนบกอ่ะน่ะน่ะ
ไหน เออ
โอ้โ
อ๋อยา
อ๋อ
ฮ
ดมยาดมยาดม
ไอสีชมพูสีชมพู
จะมีหอย เฮ้ยนี่ไงตัวที่นี่เวล39แล้วพัดแล้วพัด
เอ๊ะตามให้ทันดิ
นภัส
ปลามันไม่โดน
โอ้
ไม่มีเฮลาคอสเกิด
ยสงสารไอ้เคตอนเช้าแล้วทุกคน
อ๋อเจอไอ้ตัวที่มันลิ้นยาวๆสีชมพูอะมันคือตัวอะไรเหรอ
ไอหอยป่ะ
ยาดมไงอ๋อตัวมันสีฟ้าปะ
สีชมพูสีชมพูลิ้นยาว
อ๋อนี่ไงแล้วก็มีกระดอง
ตัวเดียวกัน
ๆแล้วเราจะสร้างกันตรงนี้เหรอโอ้โฮดู
ที่
ใช่ตัวนี้แหละ
ทำไมแบบในแม่น้ำนี่ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โคตรเยอะอะ
เรา generate ในน้ำเยอะเกินไปฮะ
<chuckles>
ไม่เยอะเกินไปอะเยอะมาก
ใต้น้ำนี่มีอะไรมั้งเนี่ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำโอ้ย
ใช่ต้องใช้คำว่าเยอะมากๆดูดิ <chuckles>
ๆเฮ้ยเราเจอตัวนั้นของเราแล้วอะ
เต็มไปหมด
ใต้น้ำนี่มี item อะไรไม่รู้เต็มเลยครับ
นั่นสินะคะ
น่ารัก
โอ้ยตกน้ำ โอเคได้แล้ว
มีเยอะดีเนาะน่าสนใจอะ
เฮ้ย
<chuckles>
จับเลย KN
เคนอย่ายุ่งของเรานะ
ไม่จับอะโอ้โฮดูมันว่ายกันเต็มเลย
เป็นฝูงเรือพัดของเคส
<chuckles>
แต่ตอนนี้เคสจมดิ่งสุดท้องทะเลเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้
นั่นแหละค่ะสู้ๆนะคะ
เรากำลังบินสำรวจพื้นที่ให้
นี่คือตัวอะไรเคนไม่รู้เคนจับมั่วหมดอะ <chuckles>
เฮ้ยนั่นไงเต่าของเราเลเวลสุดท้าย
เอ๊ะ
อ้าว
อันนี้เขากำลังหาความฝันอยู่
จับมั่วปุ๊บได้เฉยจับไอ้หนู ขอบอลพี่มา
ยังไม่เจอลาพัดที่มันใช่เลยอะลาพัดตัวนี้มันเลเวล22เองอะ
อ้าว
เอาเกินไป
ได้เลย
ระพัดระพัด
เย้จับได้แล้ว
นี่ทุกคนเรา
อะไร
จับเรือพัดมาได้แล้วเราก็ไปซื้อยามาให้นี่เอายามาแจกอะ
ไหนหนิงหนิง
เอ้ยจริงเหรอ
ของเต้เต้แกไปของ
เอ้ยมาบ้าง
KNKC
กินไม่เห็นได้เลย
อ้ายยา
มันคือยาไว้ให้โปเกมอนนะเพิ่ม200
อ๋อ
อ๋อคือเวลาโปเกมอนเลื่อนลดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
HP ได้ให้ตอนต่อสู้ก็ได้หรือว่าตอนไม่สู้ก็ได้
ใช้ยังไงคะใช้ยังไง
ตอน
ก็ตอนสู้มันจะมีให้เลือก item อ่ะ
อ๋อเลือก item ก็ใช้ยาไปนะเหมือนเป็นการ heal ไปอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็มีอันนี้ไว้ชุบโปเกมอนที่ตายนะ
อ้อมีชุบด้วยเหรอ
ใช่แล้วเลือดมันจะขึ้นมาครึ่งเดียว
มีใบชุบมีใบชุบโอเคค่ะ
ล้ำเลิศประเสริฐศรี
ทุกที่มีใบอ่ะ
<chuckles> อามีใบชุบ
แล้วเราก็จับเลอพัดมาได้แล้วนี่เลอพัดลูกพ่อมันนี่มา
ไหนแล้วพัด ปิ๊ปิวเลเวลเท่าไรอะ
นี่ เราก็ได้มา
37 เอง
37 เหรอ
เราได้ตัวเทพมาไอ้นิ่งลูกพ่อ
เนี่ยของเอ้ยของเต้มันเท่จังวะ
อุ๊ย อื้อฮือทำไมเท่จัง
ดูเขาดูเขา
ดูของเราดูของเราตาดา
<laughs>
<laughs> ตัวอะไรวะ
เฮ้ยน่าเกลียดนะ
ตัวอะไรวะ
หน้าตามันโคตรฟินเลยดูมันยิ้มเลย
<chuckles> ตัวอะไรวะ มันดูเหมือนตัวน้ำมากเลยเนาะ
มันเป็นไอ้นี่เหมือนไอ้นี่จิ้งจกน้ำเธอสลาเมน
ลูกออสป่ะ
เออหน้าตาน่ารักดูๆมันเอนหัวขึ้นมา
เดอร์
<laughs> น่ารัก
<laughs> เกาเหนียงอะเกาเหนียงเกาเหนียงหน่อยเกาเหนียงเกาเหนียง
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
อุ้ยตัวเนี้ยโหด
เกนดราเกนดรา
แกนดอส
มันอ่านว่าอะไรวะแข้งคานเหรอแข้งกัสคาน
เฮงกัสค่ะแล้วเราก็
แคนกัชคอนคิวซารี
เจอตัวของเรา
มันเหมือนแกงกะ
<laughs>
เอมเบอร์
ลูอ่ะ
เอมเบอร์
เอมเบอร์
อุ้ย
เอมเบอร์
เย่โหดไหมอ่ะตอนแรกเราไม่รู้
เอ็มบูเต้ไอตัวเนี้ยมาชื่อเอ็มบูเต้มั้งถ้าจำไม่ผิด
น้องพริก
เอมบู
มันเป็นร่าง
เล็กของ
เต้
สุดท้าย
แม่อ้วนแล้วเนี่ย
ร่างสุดท้ายของทีพิกเธอ
ใช่น้องเทพริกเอ้ย เทพริกอ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ
มาวันนี้เรามาทำภารกิจของเราให้เสร็จฮะเราเสียเวลากันไปมากพอแล้วนะฮะ
<laughs>
จัดไป
ได้ครับ
เรามาสร้างอันนี้กันเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเอาโปเกมอนน้ำของเราออกมาก่อนนะฮะเราก็ขี่มัน
เวรกรรม
เวรกรรมไม่มีโปเกมอนน้ำพี่พีสร้างเลย
ไม่มี <laughs>
อ้าวไม่ต้องก็ได้ก็สร้างต่อไปจากตรงนี้
<laughs> โอเคโอเคงั้นเธอก็ไปต่อให้หน่อยเดี๋ยวเขาต่อไป
ไว้กดผิดทุก
เฮ้ยไม่ได้เอาบล็อกมา
ต่อดีๆ อ่ะ JK บล็อก ต่อไปต่อไปพนักงานต่อไป
เร็ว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 ทำงานหน่อยทำงานหน่อยทำงานหน่อย
เออทำงานทำงานทำงานอย่างนั้นแหละทำงาน <laughs>
เร็ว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 
ได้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 
ทำงานทำงาน เอากว้างขนาดไหนคะ
เอากว้างๆเลยฮะยิ่งกว้างเท่าไหร่ได้ยิ่งดี
บล็อกเราจะพอไหมคะเนี่ย เฮ้ย
พอไม่พอนี่หนักใจ
เราต่อมาทางนี้นะโอเค
โอเคโอเค แบ่งหน้าที่กันไป โอ้ ตั้งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เริ่มจากด้านนู้นเลยใช่ไหม
สร้างแล้วโปเกมอนมันจะเกิดบนนี้ฮะ
เอาจริงเหรอ
ก็มีพื้นที่ไหนโปเกมอนมันก็เกิดที่นั่นแหละ
โอ
แต่ถ้ามีพื้นกลางน้ำมันก็จะเป็นโปเกมอนที่พิเศษสักนิดหนึ่งนะ
้ โอ้ย JK มันเซียนวางนี่หว่า
จะชมได้ไหม
ไป
<laughs>
อย่างนั้นเลย
จมทีตกน้ำ
เหมือนเราสร้างคนละที่คนละทาง
<laughs>
ตามมาตามคีมาตามคีมา
จะเอายาวไปถึงไหนเนี่ย
มาตามคีมา
เร็ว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 แกงล็อกเก็ตเร็ว
เกียร์ตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยยาวไปเลย
มาแล้ว ฮะ
เอาให้กว้างๆเลยฮะตั้งแต่เกี่ยวไป
แล้วตรงนู้นทำทำไมวะ
เยอะ
<laughs>
แต่ตรงนั้นท่านทำไมไม่รู้ฮะ
เปลืองหินนะเนี่ย
วอร์เมเดี๋ยวแบบ ไม่เป็น
เปลืองหินนะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเกิดถ้ามันเกิดเราก็สร้างตัวนั้นเพิ่มได้ฮะคือรู้สึกว่าน้องจะบอกว่ามีเทพเกิดนะฮะตอน part ที่แล้วแต่พวกเราไม่เห็น
เอาจริงเหรอ ทำไมน้องเห็นได้ไงวะน้องนี่สายตาดีเนาะ
ใช่ไม่ คือถ้าเทพเกิดมันจะมีสีเขียวๆขึ้นตรงแชทเราอะ
อ๋อแล้วเราไม่ได้สังเกตอะไรงี้ใช่ไหม
บอกว่ามีสัตว์ในตำนานเกิดใช่
อืม
เราเป็นคนไม่สังเกต
เนี่ยแหละคนเล่นเองก็จะไม่ค่อยเห็น
ไอ้ก็เป็นคนธรรมดาที่หลงรัก
กระดักที่หวังว่าสักวันเมนูน้องจะห้องหัก
<laughs>
โปรโมทเพลงพี่เต้ JK นิดหนึ่ง
วันนี้
เพลงที่แบบคนไม่ดูอะไรเงี้ยไม่ฟัง
ป้าเพลงนี้เพลงที่ดังที่สุดในยุคนี้
No เพลงเขาโหดนะคะ
ไม่รู้อ่ะ ชอบเพลงที่ร้องกับจินโดมากกว่า
เพลงอะไรคะกับเจโด
เพลงการเวลาปะใช่ไหม
เยสเพลงเวลา
เออ
บอกชื่อเพลงยังผิดเลยนี่ชอบจริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยได้ฟังไงแต่ชอบทำนอง
<laughs>
ใช่
เฮ้ยข้างล่างมันมีตัวอะไรหางยาวๆอยู่ตรงนั้นวะในน้ำน่ะ
เฮ้ย เนี่ยชิดตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย
เรามองไม่เห็นน่ะ
ตัวอะไรวะ
ไอตัวนั้นไงที่สีฟ้า
อะไรวะ
ตัวอะไรวะเนี่ยอ้า
ทุกคนมองเห็นได้ไงวะทำไมเรามองไม่เห็น
มาตี
<laughs> มันเหมือนงูอะ
เออเหมือนปลาไหลไฟฟ้าป่ะ
เออไหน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 
เฮ้ยของหายหมดเลย
ตายเหรอ
<laughs> อยู่ตรงตัวไอ้เต้อะ
โอ้ย
ตัวไหนวะ JK ข้างล่างกันเหรอเหมือนงูงูนั่นน่ะนะ
นั่น
ใช่
เออทำไมเต้ตายอ่ะอ๋อเต้ไม่มีไอ้โปเกมอนน้ำหรือเปล่า
ขาดอากาศหายใจตาย
ใช่ใช่ใช่ไหนขอลองลงไปดูหน่อยทำไมเขามองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยมันมีสองตัวเค
ถ้าจับได้นี่น่าจะโหดนะ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเราดูให้เดี๋ยวเราดูให้
เฮ้ย มันมีสีฟ้ากับสีเขียว
โอ้โหฉันว่ามันดูน่ากลัวขึ้นดีกว่า <laughs>
ไหนวะเราเห็นแต่ปลากระเบนมันหายไปไหนแหละ
มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันมุดดินอยู่
ไหนวะ
ไม่รู้มันมุดดินอยู่
น่ากลัวมากบอกเลย
เราหาไม่เจออ่ะ
เราไม่มีโปเกมอนน้ำมาดิ
เจอแล้ว
จับดิเคจับดิ
โอเคจับดิโอเคจับดิ <laughs>
ไหนวะอ๋อนี่ไงอุ้ยตัวนี้มันเก่ง
โอเคจะตายหรือไม่โอเคจะตายหรือไม่
ตัวนี้มันเก่ง ตัวนี้มัน ว้า เผลออ๋อช่วยด้วยโอ้ยเผลอกดอา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วฉันจะจมน้ำตายแล้วเออ
ทำไม <laughs>
ของดอก
เป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่
เคนจะไม่ยุ่งเคนจะไม่ยุ่ง <laughs>
ตายคู่เลยนะ
เคนจะไม่ยุ่งน่ากลัวจุงเลย
โอเคมาเราก็ตามหาของมากันเกือบครบแล้วเนาะครบเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ
พี่ครบ
ของพี่เต้ของพี่พีนะโอ้เรามาต่อทางให้มันเยอะ
<laughs>
<laughs>
เศร้าใจจริงๆเย้
ต่อทางต่
ย
อให้มันเยอะกว่านี้ฮะ
เอาเยอะกว่านี้อีกเหรอเนี่ยโอ้โห
เราจะไม่ ใช่ต้องเยอะกว่านี้แล้วส่วนไอ้งูตัวเมื่อกี้นะฮะมันเป็นโปเกมอนธาตุ fairy มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือไม่ก็พลังจิตนี่แหละ นะแต่ว่ามันหายไปแล้วก็ช่างหัวมันนะฮะมันทำเราตาย
เหรอ <laughs>
อนาถด้วย
ไม่ไปล้างแค้นมันหน่อยเหรอ
เดี๋ยวเจอค่อยลงไปจับใหม่ฮะตอนนี้เราก็ค่อยต่อไอ้นี่ให้มันกว้างๆก่อนนะ
JK
นี่ผมมีที่ขูด
ตอนนี้ก็เริ่มมีโปเกมอนขึ้นมา generate แล้วนะ
ใช่แต่ว่ามีแต่ตัวธรรมดาไม่เห็นมีตัวเท่เลยค่ะ
เต่าของเรา ก็อย่างนี้เลยครับคุณ
เหรอคะ
เราต้องรอลุ้นดวงว่าเมื่อไหร่ไคริวจะเกิดนะฮะเกิดยากมาก
ใช่เหรอเจ๊ ใคร
ไค
อืม
รู้นี่คือตัวไหนวะ
ริวเกิดมานี่รับรองจะไม่ให้ใครนะฮะ
เราจะจับ
ทำไมทำอย่างเงี้ยเราก็อุตส่าห์สร้าง
เราจะจับ
<laughs> เธอจับคนเดียวแย่แย่มากปะ
<laughs>
JK เราไม่สร้างแล้ว เล่นน้ำกันดีกว่า
ไปกลับ
ไคริวเป็นมังกรนะ
อ๋อสีส้มๆมาเหรอ
ใช่
โอ๊ย JK
เปล่า
ทำไมกวนจัง
ไปทำพี่ขวัญเหรอ
ใช่ มันตีเขาตกน้ำ
เจ๊บอกว่าเจ๊อยากว่ายน้ำผมก็จัดให้
อ๋อ อะไรนะ JK อยากว่ายน้ำ
<laughs>
<laughs>
เจ๊มันเกรียน
ไปทุกคนอู้งานกันจังฮะ
อะไรเขาไม่ได้อู้เนี่ย
เขาอู่
เออ เขาก็ทำอยู่ ปากเขาก็พูด แต่ว่าเขาก็ทำนะ
อ๋อ
โอ๊ย เหนื่อยจุงเบยลูกแม่ ให้
เรา
ดูมัน
กำลังใจแม่
guideline ให้
ต่อ
หน่อยนะ
ดูมันต่อสิเจ๊
เราตีกรอบให้
ให้กำลังใจแม่หน่อยเนาะ เออเดิน
เดิน
เลย
เดินเดินไปเดินไป
หนี
เดอพัดเดอพัดเดอพัดวิ่งเข้ามาตัวหนึ่ง
<chuckles> เอ้ย ไหนไหมครับแม่ เดี๋ยวผมช่วยดูแล
ต่อไปให้ไกลสุดขอบฟ้านะฮะ
ดูเขาต่อแบบไม่ได้เป็นพื้นที่แบบเท่ากันเลย ต่อมั่วมาก ลูกแม
จะไม่ม่องดาวโอเคนะฮะ
คิดถึงแม่หรอ
โย
ตอนนี้เราเจอเทพตัวหนึ่งแล้วนะฮะโปเกมอนในตำนาน3ตัวนะที่เป็นหมานะฮะตัวนี้จะเป็นไลโคนะฮะธาตุสายฟ้านั่นเอง
โอ้ my gosh
พี่เต้เป็นคนเจอนะให้พี่เต้เขาเปิดก่อนเลยนะฮะถ้า
น่ารัก
เลเวล 70
พี่เต้ไม่ทันก็จะกลายเป็นของพี่พีต่อแล้วก็พี่ขวัญเนี่ยเพราะพี่ขวัญมาช้าสุดเนี่ย
อย่าเจเคอุตส่าห์เจอ
ทำไมอย่างเงี้ยแย่อะแล้วเคนจะได้เหรอ
เอาดิ JK จัดเลย
จัดแล้ว
เฮ้ยแนะนำว่าให้ไปสู้
JK ปาบอลอย่างเดียวเหรอ
ก่อนสู้แล้วค่อยป่า ห้ามป่าบอลอย่างเดียวอย่าเกียน
สู้เหรอ
<laughs> สู้ดิสู้ดิเออ
โอ้โห
ไฟดิไฟดิ
มันเวล 70ฮะมัน
เฮ้ย
มันโหด
เก่งอยู่ฮะ
มันโหด
มันหนีมันหนี
มันโหด มันโหด
ใช่มันจะหนีฮะเราต้อง
โหดมัน
หนี
จริง
โหด
เหรอ
จริงๆโปเกมอนนี้ในเกมเขาจะใช้ Master Ball จับทันทีเลยเพราะว่าเจอปุ๊บมันจะหนีปั๊บเลย
อ๋อจริงเหรอ
เทิร์นเดียวหนีเลยใช่
ที่ผ่ายละ มาตบอลจงออกมา
มาสเตอร์บอล
เต้ทำไร
<chuckles>
เอ้ยเอ้ย
เต้ตีอยู่ใช่ไหมตายแล้วเห
นก
สู้อยู่มั้ง
รอ
ตายหลายตัวแล้วเนี่ย
อีจอร์จของเต้กำลังจะตายนะครับตอนนี้ เลือดเท่าติ่งแมว
ยัดมันก็ ยัดแล้ว
<laughs>
โอ้จับยากว่ะ
แมว
น่าจะยากอยู่นะ
ออกมาแล้วฮะ จ้าครับมันเก่งฮะ เต้ครับทำไมมึงไม่ตีครับขี้โกงครับ ไปว่าตายหมดยังเต้
<laughs> มัน ปาบอลแบบรัวๆ
ยังแต่กดจิตโอ้โหตาย
หน้าตาน่ารักจัง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่สู้ๆ
โอ้
พี่บอส พี่บอส
เดี๋ยว
ชื่อเขา
ระวังมันตายนะเต้นะ
โอ้โหพี่ใหญ่
<laughs>
<laughs> ถ้ามันตายนี่ฮาเลย
พี่ใหญ่
แล้วมีตัวเวลใกล้สุดของมันคือ62อะเธอนอกนั้นเป็นขี้ตีมันมาก
ใช่เรา
ถ้าสู้
โอ้โหพี่
ไม่มี
ไม่ไหว
ใหญ่เราก็ตาย
เลย เรามีแค่48เนี่ย เยอะสุด
ปิกาจู ทันเดอร์
มันสายฟ้าเหมือนกันฮะสู้ไม่ได้เหรอฮะเต้ตายหมดอย่างคะเต้ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเหลืออีกตัวนึง
หมดแล้วเสร็จ หมดแล้วเสร็จฮะ
ธาตุไฟ
อย่าดันมันเข้าใต้ดินดิสู้ได้
เฮ้ยตัวนี้ไหวว่ะ
เอ๊ะเราได้อะไรมา
JK ปาบอล <chuckles> บอลแตก <chuckles>
เต้ขี้โกงอ่ะ เต้ตายหมดอย่างเต้
JK บอกอยากได้อยากได้
ไอเจเคเงียบอ่ะ
เน็ตหลุด
เน็ตหลุด <laughs>
อ้าว <laughs> จัดการเลยครับตอนนี้
ใครจับได้ก็จับก่อนเลยป่ะอย่างน้อยก็เป็นในทีมเราอ่ะเออ
ใช
จับอยู่จับอยู่
่
ปลาทีเดียวมันกระโดดออกเลยเหรอ
อ้าวไหนสู้ดิสู้ดิ
ไม่พอเราปาบอลปุ๊บมันกระโดดหนีออกมา
อ๋อ มันก็คงจับยากอยู่แล้วแหละ
ฟาดบอลฟาดบอล ฟาดบอล ติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก โอ้ยตีของกูตายไอเวน
วิ <laughs> ทีเดียวตายเลยเหรอ อู้ เกราดอสเกราดอสจะสู้ไหวไหมคะ
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
เกราดอสจะสู้ไหวไหมคะโอ้ยเกราดอสตายแล้วค่ะ
ตุ๊กติ๊ก โอ้ย เต่าฮะเต่าฮะ
โอ้ยสู้ยากว่ะ
ตัวไหนที่เลเวลของเธอเยอะสุดอะ
เออคือถ้าเราตายปุ๊บอะเดี๋ยวเอาเต้เข้ามาแล้วใช่ไหมให้เต้ยืนเฝ้าก็ได้เดี๋ยวผัดกันมาอย่าให้หายไป3คนพร้อมกันอะเข้าใจปะ
ใช่
อ๋อโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไป
อืม
เอ้ยใครปาบอล
JK ปาบอล เฮ้ย เอาตกใจคิดว่ามันบั๊ก
ติดบั๊กต่อยต้นไม้ให้หน่อยมันติดบั๊กต่อยต้นไม้ให้หน่อย
โอเค
ฟาดบอลโอ้ยทันด้วยช็อกลาพัด
โห จับยากมากบอกเลย
ไปสวรรค์แล้ว
<laughs> เดี๋ยวดู KN บอกเลย KN โหด <chuckles> โหดตรงไหนวะ
เออเคงเขาดวงดีอ่ะไม่ใช่ปลาบอลลูกเดียวติดอ่ะกูโกรธเลยอะ
<laughs>
เราสู้แม่งตายหมดเลย
ต้องลองด
โอู้ยตายหมดแล้วเหลือตัวเทพ2ตัวฮะตอนนี้เคลาคอส
เรามีบอลโหดด้วยแหละบอกเลย
เคลาคอสใช้อะไรดีวะเคลาคอสปาบอลเอาเลยแล้วกัน
จัดเลย
ไหวไหมจ้าไหวไหมจ้า
น่าจะสู้มัน เดี๋ยวมันจะหนีเอา
อือ
โอ้ย ยังไม่ตายฮะ Thunder Shock ออนแอคแท็กใส่มัน
มันเริ่มอ่อนแรงไงวะ
อือ น่าจะไม่
โอ้ย ปัดกีฬาสปัดกีฬาส
<chuckles> ตัวสุดท้ายยังคะ
ตัวนี้น่าจะตัวสุดท้ายของเคลแหละ
ปัดกีฬาตบมัน
ตัวสุดท้ายยังคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้สูสีอันนี้เอ้ย
อะ
อ้าวตายเหรอ
เออตาย
What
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 ได้ไง
<laughs> อะไรอ่ะโอ้ยเคทำอย่างนี้อ่ะ
เย
เคนยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ
้
โอ้
ขอโท
ย
ษ ขอโทษ
นี่มันเชฟผู้ฆ่าบอสนี่ว่ะ
<laughs> นั่นสินะ
JK เราขอถวาย JK ด้วยไฟก้อนตัวนี้เชิญจับเลย
แย่มากแย่มาก
JK
<laughs> ไปกัน
จะฆ่ามึงเนี่ย
ขอถวายด้วยไฟก้อนตัวนี้จับเลย
โอ้โห
JK โอเคครับเราก็สร้างพื้นที่ดีเรียบร้อยแล้วนะครับเย้
วู้ฮู
อ้ายเหนื่อย
้
แล้วก็วันนี้นะฮะเราก็เจอเทพหนึ่งตัวนะฮะชื่อไลโคนั่นเองนะฮะแต่พี่พีตบตายไปแล้ว
<chuckles>
ความผิดใคร
โอ้ยโดนสะกิดทีเดียวมันตายเลยอะขอโทษ
พี่พีเถื่อนน่ะฆ่าบอสตายเลย
โอเคฮะยังไงก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวบอสมันก็เกิดใหม่นะฮะรู้สึกว่าตอนที่เรา ไม่ได้ถ่ายเนี่ยบอสมันเกิด3ตัวติดเลยนะ
ใช
ใช่แบบโอ้โห่ ชื่อขึ้นรัว
ใช่แบบเดี๋ยวก็เจออ่ะยังไงก็ฝากไว้ก่อนนะครับผมเจ้าบอสต้องเป็นของพวกเราทุกคนให้ได้
<chuckles> แน่นอนแน่นอน
ๆจัดไป
ได้ฮะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่พีพี่ขวัญพี่เต้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับผม
กด Subscribe ได้ที่ตรงนี้เลย
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ย
แล้วก็กดดูคลิปเก่าๆได้ที่ตรง
ตรงเนี้ย
โอ้ย
นี้เลยนะครับผม
ครับผมด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหมด้านซ้ายด้านขวา
ตรงนี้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 
โอเค แล้วก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย
โอ้ย